อยู่สวีเดนเคยเจอไหมคะ มีคนมาถามเราในบางสิ่งบางอย่างที่เราจะไม่สามารถตอบได้ หรือถามเราในสิ่งที่เราไม่อยากจะตอบ ถ้างานของเราเป็นงานที่เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ เราไม่สามารถเอาข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลการรักษาพยาบาลของผู้สูงอายุที่เราดูแลรักษาอยู่นั้น หรือผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ที่เราดูแลนั้น ไปบอกให้คนอื่นทราบ เพราะอันนี้ถือว่าเป็นการผิดกฎหมาย ทีนี้ถ้ามีคนมาถามเราเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่เราดูแลอยู่ และเราอยากจะบอกเขาว่าเราไม่สามารถตอบเรื่องนี้ได้ สามารถใช้ประโยคแบบนี้เป็นน้ำเสียงที่นุ่มนวลนะคะ ประโยคแรกจะหมายถึงว่าเราไม่สามารถตอบเรื่องนี้ได้นะคะ ก็เป็น Det ska jag inte svara på. Det ska jag inte svara på ก็คือว่าเรื่องนี้เราจะไม่สามารถตอบได้นะคะ หรือเราไม่ตอบนะคะ ต่อไปประโยคที่สองเรื่องนี้เราจะไม่เล่าออกมานะคะ เราก็จะบอกว่า Det skulle jag inte berätta. Det skulle jag inte berätta. Nej, det skulle jag inte berätta. อันนี้เราจะไม่เล่าให้ฟังนะคะ เราจะไม่เล่า หรือ Det skulle jag inte säga. Det skulle jag inte säga ก็คือเรื่องนี้เราจะไม่พูด การตอบไปแบบนี้ไม่ต้องกังวลว่าคนที่ฟังจะโกรธหรือเปล่า เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องที่เป็นความลับหรือข้อมูลส่วนตัวของการรักษาพยาบาลผู้สูงอายุต่างๆนั้นเป็นความลับซึ่งหน้าที่ของเราแล้ว เราไม่สามารถเอามาเผยแพร่ได้อยู่แล้ว ลองเอาไปตอบเวลาที่มีคนถามเกี่ยวกับข้อมูลของผู้สูงอายุนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามเพจครูบีบี Bibbi in Sweden ค่ะ